มาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับงานสักนะครับผม งานสักแมงมุมนะครับ งาน 3D 4D 5D กะว่ากันไปนะครับ ตอนนี้ก็มาเตรียมเครื่องแล้ว เตรียมลงสักเนื้อเลยครับผม ตอนนี้เราก็สักไปสักไปนะครับ งานเอางานใหญ่พี่น้อง เอาบ่เต็มลัง
บอกถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งแหน่เด้ออยู่
พอสักไปได้สักพัก เราก็มาเช็ดโฟมเบิ่งนะครับผม ทำความสะอาดเบิ่ง ว่าจุดใดยังบ่ได้แบบสักยังบ่หยัง เราก็ต้องมาเช็ดเบิ่งนะครับ ฉีดน้ำเกลือต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับผม พอเสร็จงานแล้วเราก็มาใส่ไฮไลท์ขาวนะครับผม ก็คือเก็บขาวเฮ็ดให้สีมันโดดเด่นนะครับผม ใส่ขาวเข้าไปนะครับ พอใส่ขาวแล้วงานก็ออกมาประมาณนี้นะครับผม ฝากติดตามกันด้วยครับผม เด็กน้อยหัดสักเคหะบางพลีสมุทรปราการนะครับผม บ๊ายบาย
เอามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ เยอะเยอะ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ไหลไปไหลไป แล้วไปถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอก ภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อ ไปนำพี่บ่ละน้อง ไปนำพี่บ่ละน้อง สิบ่ให้เศร้าหมอง สิพาน้องไปเที่ยว หากน้องคนเดียวไปเที่ยวไสก็ได้